ไปโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เปิดภาพมามันนี่มืดจื้อคือบัดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มามืดอยู่ปั๊มปตท เนาะพี่น้องเนาะหลัก8เด้อหลัก9บ่หรือหลัก8นี่แหละพี่น้องที่ ทีมงานเฮามาแวะกันอยู่เรื่อยๆพี่น้องเนาะพอดีเนาะสืบเนื่องจาก มื้อเว้นนี่แหละพี่น้องทางบ่เตียงเพิ่นว่าให้มาเบิ่ง แยงซอยบ่เชียงซอยนี่เด้อเป็นหมู่เป็นคู่กันแน่ว่าซั่นทางแม่น้องสมใจเนาะเดินทางมาฮอดแล้วพี่น้องบ่เชียงเพิ่น ทักหาว่ามาฮอดแล้วเด้อว่าซั่นมาถ่ายอยู่ปตท หลัก8นี่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมา เบิ่งก่อนพี่น้องมาหาเพิ่นก่อนเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ โตมาผู้เดียวเราก็ได้บ่เชียงเราก็ได้ โตไปพี่น้องลงเบิ่งนำกันเป็นหมู่เป็นคู่กันนี่แหละทีมงานเพิ่นไป เบิดเลยลงใต้นำกันเบิดเลยพี่น้องตามหาพ่อบ่ตูน ไปเยี่ยมบ่บุญสารวัตรนี่เนาะบ้านบ่บุญสารวัตรว่าซั่น เหลือแต่บ่ลี บ่เชียง ลุงเฮิมบ่ยาวและที่อยู่บ้านนี่ก็ได้เนาะทีมงานพี่น้องเอ้ยสบุญบรรณาเนาะเจ้า ไป พี่น้องเอ้ยโอเค เนาะ อยู่อเมซอน เทเลอร์อยู่บ้านนี่นกแก้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วฮ้านใหม่เพิ่นบัดนี้ตะกี้เพิ่นย้ายอยู่พี่เพิ่นปรับปรุงบัดนี้แล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ โธ่เดินทางมาฮอดจอดถึงพอดีโดยสบายดีเด้อน้องเด้อ สบายดี พี่น้องมาจากคนน่ะนะ สามบ่ บ่เชียงได้ซะบ่เชียงไปไสฮะ
ลืมข่อยแล้ว
เนาะ
ข่อยขึ้นไปครับไปกับมา6 ชั่วโมงเต็มเลยเขาบ่ได้พักผ่อน
ลืมบ่เชื่อ
ตาย
และอันนี้เนาะ
ช่างเว้าแท้นี่ หรือบ่เชียงแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด
โดยสบายด้
อี พี่น้องเด้อ มานั่งยืดเอวก่อน
หาก็มาฮอดนี่บ่
หากนมาฮอดสดๆร้อนเลย
โธ่เอาไหมเอาไหม
เลย
ต้องลงกันได้ <laughs> พี่น้องเอ้ยมาสามคน
สามคือเก้า
สี่ก็บ่เชียงเนาะ บ่ลีนี่ตั้งแต่ว่านี่ยังบ่ได้เคยไปถ่ายเป็นจักเทื่อนะ ยังบ่ได้รู้จักได้ข้อยนะ
อันทางอันนี้นั่นเอ้ยสะยืน
เอื้อยสะยืนอันที่ว่าผู้นี่นี่บ่ผู้เราเจ็บนี่น่ะบ่
หน้าใส แม่นที่เพิ่นอันนี้แหละ เริ่มดีเลยได้หน้าใสปิ้งปิ้ง
เริ่มดี เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ
หน้าใสเลยจะได้
เอื้ อยสะยืน
เอ้ยสะยืน
โดยจักปีแล้วเอื้อย
เขาก็บ่ฮู้ปีบ่ฮู้
ประมาณ15ปีเนาะ
มา15 ปี
แม่นเด้อ
<laughs> บ่แม่นได้บ่ดิบ่เมื่อหามอยู่เฮือนโดด หน้าใสโดด
<laughs>
อยากได้ผัว
เอาเราบ่ได้มีผัวบ่
บ่ผัวเพิ่นก็นั่นแหล้วเพิ่นบ่ยอก <laughs> แต่ว่าอัน ไปบำบัดอยู่ บำบัดแต่ว่าเราหน้าใสเซลเราเล่นนี่ซื่อเราก็บ่หยอกเอา
เออ อยากได้อีกบ่อยากได้เพิ่มบ่หรือว่าแนวใด
หน้าใสอยากได้ผัวได้แล้ววะ
จะได้เพิ่มได้โชค
โอ้
โอ้
ยได้ใจอยากได้ชองบ่ โธ่อย่าให้ผัวเจ้าได้ยินเด้อ
รออีกแล้วใช่เนาะ
เออ เจ้า
อันนี้นี่แหละที่มาที่ไปเพิ่นมักละสบายดีพี่น้องอยู่
เนาะ อันนี้ น้อง
น้อง
สมใจ
สมใจเนาะ บางเทื่อก็บ่สมใจปานใด
โดย จักปีแล้วเจ้านะฮะ
ประมาณ13 ปี
13 ปี
13
คือตัวน้อยแท้เนาะ
เหนื่อยเฮ็ดเวียกหลาย
เฮ็ดเวียกหลายติ
13 ปี
เจ้า
น้องเราผู้บักใหญ่ได้น้องใบ จนท่วม
พี่น้องผู้นี้เอื้อยแล้วบ่ผู้นี้
แม่นเขาเป็น ลูกของเอื้อยของแม่สุดใจ
ของป้า ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกของเอื้อยแม่เจ้าเอ้ยลูกโอ้ยเดี๋ยว
แม่เรานั่นเป็นป้าเป็นเอื้อย
เป็นเอื้อย เราเป็นน้อง
คนนี้เป็นน้อง เป็นหลานท่านเชื่อ
หลาน
แม่
มานำ
แม่
บ่ตอนรอบนั้นก็มาบ่
แม่รอบนั้นก็มานำกัน
มานำกันเนาะ
แต่ว่าขาดอยู่คนหนึ่ง
ตะกี้มาสี่บ่
ตะกี้มาสี่
แม่
ขาดทั้งเอื้อย
ลำยอง
ลำยอง
เอื้อยลำยอง
แม่นไปบ่พ่อเพิ่นมื้อนี้ไปหาคุณมัน
เจ้า
<laughs> โอนนั่งก่อน
เจ้านั้นชื่อ
สันดอน
สันดอน
น้องสันดอน
แม่น
ชื่อสันดอนจักปีแล้วก็
ประมาณ16 17นี่แหละ
แม่นบ่
เอา
เข้ากูบ่
บ่หมอหามจักปีก็
13
3
มันคือว่าคือนั่นกันแท้ใช่ดอก ประมาณ16 17ปีนี่บ
คือคนนั้น
่
มีลูกมีผัวเนาะ
ก็บ่ว่าก็ยังบ่ได้ว่า
<laughs> บ่หยอก
ยังบ่ได้ว่าเนาะ มีลูกแล้วบ่ซะ
แม่ชอบลูกมัน
ฮะ
ชอบ
<laughs>
เขาก็ยอกชื่อมีผัวไม่มีผัว
อ๋อบ่ได้ถามว่ามีผัวหรือบ่มีได้ถามมีลูกโดดใด
เอาหม่อมมึงแล้วเนาะบ่
เอาหม่อมแล้วโดดยังบ่ทันมีหยังเนาะ
มีผัวก็ได้ลูกมันมีผัวก็ได้ลูก
อืม
โดยบ่มีผัวก็มีได้ลูกมีลูกก็ พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งนำกัน หลานเนาะมา 3คนพี่น้องเอ้ย
แม่น ว่าเป็นคล้ายๆเป็นคู่หูกันได้ไปถือกันก็เลยมานำกัน
เจ้า บ่ได้มีไผเมารถบ่
บ่ เฮานี่เมา
เจ้าเมา
<laughs> เป็นหัว
โอ้ เป็นหัวบ่
บ่หากจักเทื่อหามเพิ่นมาฮอดน่ะ
บ่ห้างเป็นซื่อๆ
วินหัวซื่อต้องนั่งกระบะมันต้องนั่งท้ายมัน นั่งตากแดดเอามันจังบ่นั่น
แดด ตากแดด
ตั้งแรดนี่สิบ่เป็นวินหัวนะเนาะ
อาตากลมเด้ใครอยู่
ตากลม อยู่ข้างในรถนี่มันสิเป็นแบบคือแอร์นั่นเลยเนาะ
<laughs> เออบัดนี้แหละ ความหมายว่าคือพาเราไปตรวจบ่บ่เชียงหรือว่าไปแนวใด
คันสิว่าไปได้ก็ไป
หมอนัดบ่
ตามหมอนัด
อ
นะไปตรวจเบิ่งแล้วก็รอ
ื ม
เอายามาเพิ่มอีก
แค่นั้นซื่อๆเจ้าเจ้า
นี่ประมาณนั้นแหละว่าจะ บ่ได้นอนหรอกรอบนี้กัน เพราะว่า
ไปกลับบ่
ไปกลับ พาน้องออกแต่เช้าก็แม่นมากลับเร็วก็แม่นมื้อส่งเราเลย
อืม
เดินยาวอีกมื้อนี่
สิบ่เป็นลมบ่เฮ้ย กระดักกระดอเนี่ย
บ่ว่าแท้นี่ก็ตาแข็งเบิดแล้วนี่ก็
เนาะ มื้อนี้ก็ไปกลับเลยมื้อนี้ก็เนาะ
ตื่นแต่6 โมงพุ่นใดมื้อเช้านี่ก็
อืม 400ลัก
ไ
ผู้ใดพี่น้อง 400ได้อยู่เบิ่งนี่
ปครับ ไปครับเลย
กลับไปกลับมาอีกแล้วเลยขึ้นพุ่นอีกเนาะ
แม่น
เลยหม้องเราพักขึ้นไปอีกไกลเติบเดะเนาะ
เลยต้องพักขึ้นไปพุ่นก็ โตจักโลจะว่า30พุ่นบ่จักเนาะ
ไกลเติบอยู่ไกลเติบอยู่
3 โล20พุ่นละหม่องทางไอ้น้องสมใจอยู่
โธ่ โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ใช่ดอกเฮามาเห็นว่าแผลเพิ่นนั่นแหละ
แต่กี้มันอันนี้กว่านี้บ่บ่ได้เคยไปเยี่ยมเลาจักเทื่อใดบ่ลีก็ได้
ที่บิง แต่ก่อนนี่โอ้ยบิงบ่ได้
เอ อ แต่กี้แต่ว่าไข้แล้วบ่เอ่ยเดี๋ยวนี้บ่ได้เจ็บบ่บ่ได้เจ็บ
เจ็บเจ็บนิดเดียวกันย่างเจ็บ
คันย่างนี่ก็มันก็ตึงธรรมดาบ่ดีเจ็บ
เอ
ไม่ได้ย่าง
แต่ว่าคล้ายๆว่ามัน
อ
เจ็บนิดเดียว
แผลเรานี่มันเป็นหนักแล้วเราต้องใช้เวลาได้
เจ้าเจ้า
ต้องใช้เวลารักษา
อื
ถึงจะหาย
มผู้นี้น่ะลูกชายเจ้าเนาะ
แม่น
มีจักคนลูกเจ้า
ห้าคน
ผู้นี้คนที่เท่าใดเจ้าคนที่เท่าใดครับ
คนที่ดื้อแหละ กบ
ว่าเป็นลูกกกบ่
ลูกกกด้วยได้
เออ
ลูกชายโทนด้วยได้
ลูกชายกกเลยลูกเทวดาเลย อ่า
<laughs>
<laughs> เออเออเออพี่น้องเอ้ย ก็
นั่งใกล้ขยะได้เลยเนาะนับมาพี่นี่กว่า
ขยะบ่เออโอ้ยเนาะข้อยก็ลืมเบิ่งมาพี่มาพี่เจ้ามาพี่
เมื่อยดิ มาเปลี่ยนมุมแน่
หรือว่าเอาหม่องนี้บ่น้ำไหลพี่รถบ่นี่นี่เอ้ยหม่องมันงามๆนี่นี่มา
นี่ นี่
เออลืมถามแหละนั่นมาแล้วบ่ล่ะโอ้ยค่อยๆเด้อเอ้ยเด้อ
แม่อุ้ย
น้ำในเด้เข้านี่บ่เข้านี่บ่เขาชื่อหยังกินบ่ล่ะ
นั่นเลย
ย่าง
ยังอยู่
กินแล้วบ่ข้าวน้ำกินมาแล้วบ่หรือว่าแนวใด
ยังได้บ่ดิ
เออ เออๆ
มา
พี่น้องเอ้ย
นั่งก่อน
หรือว่าแล้วจั่งพาเราไปกินบ่
นั่งนี่แหละชมวิว พอและลงว่าไปพักหม่องเก่า
เออ
อยู่หิมโขงพอแล้วนะ น้องเพิ่นพากันไปเลาะแบบคือเก่านะคำนั้นว่ามันใกล้
อืมๆๆเออใครอยู่เนาะเคยมาอยู่เนาะเราเคยมาอยู่
แม่นเพราะว่า เคยเลาะเคยหยังแดด ให้เพิ่นเปลี่ยน อากาศนำเปลี่ยนชมวิวนำ
อื ม แต่
ผ่านผู้สาวสำน้อย เดือมมาก
ตะกี้เราเฒ่ากว่านี้บ่
บ่
อ๋อบ่คือบ่เคยเห็นเนาะ
เบิ่งในคลิปเก่าของรถ
อืม
ต่างกันหลาย
โดยโดยโดย ตะกี้นี่โศกเศร้ากว่านี้นะเว้าง่ายๆเนาะ
โศกหน้าลำแบบว่ากำเครียดแต่ก็เราก็บ่ได้ยิ้มแบบนี้เด้
เออมันแบบมันมีแนวทุกข์ใจอยู่มันยิ้มบ่ออกติ อืม
โล่งนะคันสิเว้ากันเนาะ
โดยโดยโดย
ฟันกระพองใส
พี่น้องเอ้ย ไกลแล้วไกลแล้ว แต่ตอนแรกน่ะรุ่นยังได้ตัดบ่ ตะกี้น่ะ บัดนี้น่ะบ่ได้ตัดแล้วบัดนี้เนาะโอเคแล้วเนาะ
ทางแพทย์หมอเพิ่นว่าให้กลับมารักษาก่อน ถ้ารักษายาตัวนี้ถูกนี่ก็ถือว่าบ่ได้ตัด ก็สิแม่นถูกหั้นแหละบัดเราว่าดีขึ้นอยู่
สิบ่ได้ตัดดอกมันอันนี้นี่แหละเด้เบิ่งมันลงเบิดแล้วเด้
แบบเบิดเลยเด้
เออ
แบบแล้วก็มันรักษาล้าง
มันไข่เบิดเลย
มื้อละเทื่อบ่
แม่น
ทางน้องสันดอนได้พาไป
อืม อืม
มันล้าง หมอคลินิก
อืมๆๆ
<laughs>
<laughs> โดยกลับไปกลับมาเนาะเออๆๆโอเคแล้วพี่น้องเอ้ย บืนก็ข้ามไป มุก
แม่น
ออกจากโมงหั้นน่ะบ่เที่ยงบืนหั้น
สิประมาณ ตีไว้ประมาณ9 โมงเช้าซะ
9 โมงเช้าเนาะ
เพราะว่าตอนเช้าก็สิมาส่งทางน้องไอเบลกับเบลเข้าโรงเรียน
อ
ตอนเช้าว่ามาย้ายมาอยู่มาเรียนอยู่ซิโนแหละ
ื ม โดยๆ
มาส่งแล้วก็แม่น้องมาพี่เลย
สิ
มา
อันนี้บ่เราก็นั่งรถโดยสารไปบ่
พอบ่เชียงมันมีแบบรถเหมาเพิ่นแล้ว รถแบบว่าคือไปตั้งแต่ก่อนหน้าพุมีเบอร์โทรเพิ่นแหละ
โอ้
แบบเพิ่นถ้าเฮาไปลายก็เอารถตู้หรือว่าแต่ว่าเพิ่นมีรถกระบะ
รถกระบะเราบ่
แม่นเพิ่นว่า ไปกลับนี่ 2,500
อื
รอจนเฮาแล้วเวียกแล้วงานพุ่นแล้วแล้วกลับมาส่งนี่ก็แม่นจบเลย
ม เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วแต่เฮาสิไปเฮามีเวียกไปต่อ ไปโรบินสันหรือว่าไปหม่อง
ก็เราพาไป
แม่นพาไปครบในนี่เอกสารยังครบในราคาส่ำนี้
อืมจ้างรถตู้ต่างหากบืนเนาะ
ก็สิเป็นบ่แม่นรถตู้หรอกบ่ดี
เออรถกระบะกระบะ
รถกระบะนี่แหละรถกระบะแบบคือของเฮานี่แหละ
อา โดยๆ
ข้ามไป ประมาณนี้แหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ มันรถปัดไปได้มันมีแต่รถบ่เตียงคันเดียว
แม่น
อา ถ้ารถบ่ลีไปได้ก็ยังว่าใครชั่วไปรถคันเดียวโลด
แม่นแหละ
อืม
รถใหญ่พ่วงเด้เนาะ
มันไปบ่ได้เด้
ไปได้แต่มาบ่ได้หั้นแหละ
เออพังเบิ่งพังเบิ่งพี่น้องเอ้ยถ้ามีน่ะสิพาไปอยู่ดอก
<laughs>
<laughs> บ่ยากดอก
ไปง่ายสะดวกแน่เนาะจัก
<laughs>
จังสบายแน่
โดยๆ
อยู่นำกันเนาะสองคนนั้น ทั้งทีมงานน่ะลงปากเชไปเลยบ่
ไปเบิดแล้วไปเบิดแล้ว
โธ่เนาะ
มีแต่ว่าบ่เตียงเพิ่นว่าฝากเบิ่งแหน่เด้อเบิ่งแยงนำกันหั้นน่ะเฮ็ดจั่งใดบ่เสียงเพิ่นผู้เดียวเลาว่าซั้น
โดย
อา
ก็ไปฮอดก็ เข้าบ้านวังคูนนั่นแหละก่อนไปก็
อืม
กุ้มกันแหละเข้าฮอดบ่ได้กินข้าวมื้อจนชั้นเนาะ สิได้ตักอะ
<laughs>
ตักเพิงสิบ่ถึงบ่เคยเป็นจักเทื่อได้บ่ดิจนมือ
เพราะมันแม่นมันไปกลับแล้วมันไกลอยู่เดะเอาเรื่องอยู่
มือจนสั่น
บ่ติแหละ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถือว่าใช้พลังงานแบบนั่นนี่ดอกมื้อนี้
แม่น ขนาดว่าเราไปฮอดก็ยังเมื่อยแล้วนะว่าเจ้าบัดกลับมาอีกบาดนี้
แม่น ไปกลับได้ก็บ่ได้เฮิงได้ไปก็มีแต่ว่าวิ่งงานอย่างเดียวเลย
อื
หมุนอยู่ซื่อแหละแล้วก็เหยียบมาเลย
ม
เนี่ยจนฮอดซำนี่แหละ
โดยๆๆๆ เนาะ แต่ว่าบ่ได้มีไผเมามีแต่เราเมานี่ผู้เดียวเนาะเจ้าเมารถผู้เดียวเจ้า
เจ้าว่ารถเจ้าลอยก๊อกมาจัง คือว่าเมา
ยกโป้บ่
คันลำยองน่ะแม่นอยู่ เมาอย่างเดียวนั่นน่ะ เมาบ่เมาก็เฮ็ดเอา เราบ่ได้มานำ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ เออๆถือเงินมาหลายอยู่บ่เนาะ ถือมาเพื่ออ้ายอยู่บ่
บ่มี
บ่มี <laughs> เอ้า จังว่าแท้บัดนี้ มีจักพันบ่อีหลีปะไป เที่ยวน้ำโขงกัน <laughs>
กินกับข้าวจัก
เอาไปเลี้ยงข้าวอ้ายได้ปะ
แซ่บแน่เนาะเมื่อยนี่ แต่มีพอมีแฮงบ่จักนี่
เออ พี่น้องเอ้ยโดย ก็มีอันนี้บ่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งบ่เชียงบ่เพิ่น ผู้เพิ่นอันนี้บ่เพิ่น
โดยแม่นแล้วนะ
ให้ไปต่อยา
แม่นทั้งแม่เธอที่เพิ่นรอบก่อนหน้าหั่นแหละ
เนาะ คนเก่าเนาะคนเก่าคนเก่า
คนเก่า คนเก่ามันรอบนี้ก็เพิ่นให้ ทางหมู่เสียงพาไปต่ออีก
อืมอืมๆ
รุ่นน้ำกันพุ่นละบืนว่าสิเป็นจังใด
โดยโดยโดย
การต่อแต่ว่ารอบที่สองนี่ แต่ว่าสีนั่นอยู่ดอกเฮาเบิ่งสีสันหน้าตาแล้วนี่
ก็บ่เป็นหยังติเออๆๆ
เนาะ ทางแพทย์เพิ่นเห็นนี่เพิ่นก็สิดีใจอยู่ดอกถ้าไปแบบว่าหน้าดำแบบเฮารู้สึกได้เด้อนั่นเพิ่นก็บ่ปานใดเด้เนาะ
หน้าดำ
หน้าดำได้ต้องมาก่อนอันนี้ล่ะเราบัดขาว แต่ว่ามีครีมได้
<laughs>
เพิ่นทาครีม
ใช้ครีมบ่
ว้าทามื้อละ10 20เทื่อพุ้น
เออ
<laughs> บ่ให้ขาวได้ได้ว่ะ
โดยขี้เถ้าบ่ทา
<laughs> ทาครีมไหน
<laughs> เออๆๆโดยๆ
บำรุงหน้า
พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปกินน้ำก่อนบ่ซะซื้อน้ำเย็นๆกินก่อนบ่
พูดแล้ว
น้ำก็บ่กิน
ฮะ
ตั้งแต่มานี่จอดลงให้เข้าห้องน้ำก็บ่เข้าได้
ช่าง บ่เข้าบ่เอาเราสิซื้อให้ไปเราสิเลี้ยงไปกินบ่น้องไปบ่
ลงมานี่ก็บ่เข้าได้
น้ำเย็นๆไปบ่
ไปย่างเข้าไปรอบเบิ่งพุ่นก็ได้
หรือว่าแนวใด หรือว่าไปกินข้าวที่เดียวเลยบ่หรือว่าแบบใด
กินข้าวทีเดียวเลย <laughs> เมื่อย
กินข้าวที่เดียวเลย ข้าวที่เดียวนี่กินอยู่ไสเด้ฉบับนี่พี่น้อง
เออพาเราไปเลี้ยงอาหารตามสั่งตามแซ่งนั่นแหละ
ฮอดก็นอนเลยบ่ได้กินเลย <laughs> เลยไปกินละ
บ่แล้วสามีแต่ กันว่านั่นก็ซื้อเป็นกับข้าวตามสั่ง ไปให้แล้วก็ฉันว่านั่นก็ให้ถ้าว่าน้องๆเพิ่น ว่างอยากไปก็พากันออกไปคือเก่า
อืมมันใกล้นั่นอยู่บ่ใกล้ลาวเจริญบ่
มันบ่ได้ไกลเด้ แม่นใกล้
อ๋อโอเคโอเค
ย่างไปประมาณ5 นาทีนี่แหละ
อาๆๆโอเคโอเค
ก็ฮอดแล้ว
ให้เราไปหาซื้อกิน
บ่ไกลปานใด
เองก็ได้ถ้าคันว่ามันสะดวกก็ได้ เออ พี่น้องใกล้ลาวเจริญเองบ่ยากดอกเนาะ
แม่นเราจะเดินนี่แหละ
เฮ็ดบัตรอันนี้ไปบ่บื้อนี่บัตรขาวเลยเนาะ
บัตรขาว
บัตรขาว
บัตรขาวบัตรเฮาสำมะโนครัวเฮานี่แหละ
โดยโดยโดย พี่น้องบัตรขาวไปมีเบิดอยู่แล้วว่าไปแล้วรอบนั้นก็ไปอยู่เนาะ
แม่นมีบัตร
ได้อยู่บัตรประชาชนเจ้าก็มีแล้วบ่ บัตรประชาชนบ่ทันมีเฮ็ดบ่ทันได้ติเนาะ
ท่านได้ฮอด18ปีหรือว่าบ่
หาก็15 16นึงติ
17ใช่บ่เจ้านะ
17
17 18ปีจังเฮ็ดได้
แม่นๆๆ18ปีแต่เฮ็ดบัตรขาวแล้วไปได้อยู่
ขาวมัน ขึ้นนำสำมะโนครัวได้มีอยู่ ไว้
<coughs>
บัดข่อยบัดคืออยากแท้ซะ
อยากไปบ่ซะ
อยากได้ข่อยหิวกินข้าวเที่ยงแต่ นั่นพู้น
กินหยังบ่ซะข้าวบ่ไป
ดูแลเข้าไปเบิ่งในเพิ่นบ่ไปหยังซะ เอาเนาะอันเอ้ย
เจ้าถ่ายอยู่นี่เด้อซะเด้อ
โดย
พาน้องๆเพิ่นไปซื้อน้ำซื้อในกินก่อน
นั่ งชมวิวน้ำตกอยู่นี่ก่อนก็ได้ผู้
นี่น่ะ นกกระชองโตเลย
นกกระยาง ฉี่อยู่บู
<laughs> นี่กบก็มีน่ะ
กบดิ
กบ <laughs> นั่งกดโปรดอยู่
คักอยู่ดอกนี่ น้ำตก
เด้อ เอ้ยพี่น้องเห็นเนาะ อยู่อเมซอนลักเก้าลักเก้าได้บ่เที่ยงเอ้ยแม่นบ่
แม่นบ่
ลักเก้าหรอวะ
ข่อยว่ามายามใดเดี๋ยวมีแต่ว่า ว่ามีแต่ว่าลักแปด
ลักเก้าลักเก้า
เอาลักเก้าซะเนาะ
แม่นคือได้ยินเพิ่นว่าลักเก้าอยู่นี่
ลักห้าบ่มีเนาะ
<laughs> ลักเก้าลักเก้า
โอ้ตาจนแข็งแล้วบ่ดี
เออ
ยอมรับอยู่
โต ไปไปไป เลือกเอาเลือกเอาอยากกินหยัง
กินพวก
ปั๊มมันก็ปิดไวๆ น้ำมันเบิดแล้วบ่หรือว่าแนวใด
โอ้เนาะเย็นจ้อยนี่ เพิ่นเปิดเพลงเลยเนาะ
ไปพี่น้องเอ้ยไปเอาหยังน้องมานี่
นะ
สิมาเอาลิปสติกบ่ว่าได้อเฮ้ย <laughs>
อ๋อสมสิใช่อันนี้เนาะ
โอ้ยไปเรื่อยหลาย
ไปเนาะไปข่อยมองไปหา
หาซื้อน้ำเย็นน้ำหยังพุ่นแล้วกินก่อน
น้ำ
แล้วก็จั่งไปหากินข้าว กินข้าว
กินข้าวกินน้ำแล้วจังอันเพิ่น น้องสมใจ
โตแค่ว่าเป็นพระเอกนะเนาะ
พระเอกได้นี่
เป็นพระเอกในตัวเรื่องนะแล้วก็น้องสมใจสมใจ
คันว่าละค รช่องเจ็ดนี่ก็อยู่
โดย คันว่าเว้าน้องสมใจแล้วแม่นพี่น้องฮู้เลยนะเอาง่ายๆก็ได้
ก็ แม่น นะเอามาเลือกเอาน้ำไหมนะ
เอาเลือกเอาน้องเอาหยังเอาน้ำหยัง เดี๋ยวให้บ่เชียงจ่ายบ่เลย
น้ำในแล้วนี่โอ้ข่อยมองเห็นซุปไก่สกัดแล้วข่อย
<laughs> เออ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เฮาขับรถระยะไกลแบบนี้นี่
เออ
ตามหลักนี่เพิ่นให้กินตัวใดบ่ดีเจ้าว่า แบบแนวที่แบบเกี่ยวกับสายตาเนี่ยนะพ
<coughs> ขับรถ ข้อยกับสายตาติเฮ้ย
อได้มีแฮงแน่แบบ
ข้อยก็บ่ค่อยรู้ปานใดนะว่าเสียงเอ้ย
บ่ย้านหลับในเด้
นี่สก๊อตเกี่ยวกับบำรุงสายตา
สกอตบัด
ได้ยินเขาเจ้าเว้านะ
บ่มักปานใดตัวนี้
หากรสชาติดีแล้วจะค่อยกินเลย
กินเคยกินอยู่แต่
ตัวสีม่วงนะ
มันคือหมักไหม้ครับ
แม่นๆก็คล้ายๆหมากไม้นี่แหละ
บ่คักปานใด
บำรุงสายตาติ ข้อยรู้บ่ได้เด้ข้อยก็ได้
สำหรับเราเดินทางไกลนะเราขับรถยันหลับในนะแบบ
แม่นๆๆๆความเจ้า บ่ติบ่ติ
จะได้แบบ
เออ เอาสรุปเอาหยังน้องปกติซุเจ้ากินหยัง
จูนนี่นะเนาะ ยากเลยนี่เนาะ
เนาะ
คักอยู่แบบนี้ไปน้ำข่อยได้อยู่แบบนี้
เอ อเข้าท่าเข้าท่า ไปจับมาจับมาบ่ไหวบ่
โอ้ คักอยู่แบบสิในการอยู่แบบนี้ <laughs> เบื้องชาคันบ่เอาเดี๋ยวค่อยจับเอาเดี๋ยวค่อย
<laughs> เอาให้น้องเพิ่นแหน่ปกติเพิ่นเอาหยังซะเพิ่นมักกินหยังซะ
อะมาจับเอาโลด
กิน
จับนะ
ที่เรากินหยังซะ
จักสิจับหยัง <laughs>
ก็แล้วแต่เจ้าดอกเจ้าอยากจับหยังก็จับ
เอาเพื่อทั้งแม่เจ้าหน่อยเด้อ
แม่นนำไป กินห้องท้องก่อนแหล้วน้ำเย็นน้ำหยังหั้นแหละเอาโลดหำไป
เอาจับเอา
โอ้เลดี้ ชูกำลังได้ฮะ
เราเลือกถูกแล้ว
ไผสิกินตัวนะหำ
เอาจริง
บ่ได้ได้เฮ้ยบ่ได้หรอกว่าบ่ทันฮอด18ปีบ่ได้ตัวนะหำบ่ได้
ของผู้ใหญ่เด้อีกดิ
มันแม่นๆๆ
โอ้สีแดงครับบ่ได้บ่ได้ละเอา
เครื่องดื่ มชูกำลังหั้นน่ะ
นี่บ่ได้เดี๋ยวบ่เชียงกินก็ได้ตัวนี้
เขาเจ้าสิ เออๆแม่นเจ้าสิเอาอันน้ำอัดลมอัดเล็มซะเจ้าสิเอา
อ่ะ ไปผู้ละมีนมมีหยังอยู่ยังมีหลายอยู่
อืมๆๆ พี่น้องเอ้ยเอาเป็นพวกนมนี่เด้บ่อยากบ่
เลือกได้ข่อยได้ได้นี่
เออ
มีเจ้าภาพเพิ่น
ตายคักอีหลีนี่น้องๆเพิ่นนี่เนาะ
สิเลี้ยงนี่จุมเจ้ายังนั่นอยู่บ่ได้ได้
พอไปนำอยู่แบบนี้ เอาหยังให้ก็บ่เอาบาดนี้
ฮะ เอานี่ดิ
มาเอาน้ำมัน
เออ
หันแหละ
เออนม
นม
เอาหยังเจ้าเนาะ
นมกับ นมก็มีหลายยี่ห้อซับบัดนี้เนาะจักสิกินนมหยังนมยา
อืมตัวลุ่มนั่นบ่หรือว่าแนวใดดำๆโกโก้บ่
อัน เอาไปฝากแม่เจ้าเนี่ยพอให้เรานั่งกินพอมีแฮงนะไป
อืม
เอาน้ำมา
ไปโลดฝากแม่เจ้าเนาะ
เดี๋ยวเราเป็นเมาเป็นหยังได
<laughs>
วิน
ข้อยก็
อ้าว โอเคบัดนี้ใช้
เอาหยังข้อยก็ได้หาเบิ่งก่อนข้อยก็ได้สปอนเซอร์สปอนเซ่กัน วิตามินซี โอเค นี่
เอาละได้คนละกวดเลย
ข้อยกินตัวนี้
ได้แล้ว
ไปเพื่อแม่เจ้าหรือบ่โอเค
โดยเอาแล้ว
ไม่ได้
ป่ะป่ะ แล้วจะไปหากินข้าวกินน้ำอีก อืม
บาดนี้คนขายบ่อยู่
ไปแล่นรถ
บ่ฮู้สิ อยู่ไสนี่ โดยตะเนาะ
ไปเรียบร้อยจ้อยจึดบัดนี้ ดีกว่าบ่ชวนมาพี่น้องเอ้ยเบิดแสนปลาย
99เนาะ
<laughs> เอ้ยไปไป โอเคปั๊มเพิ่นก็ปิด้ไว้ก็ดอก
โอ ยังคือลมแท้บาดนี้
แม่นอากาศหนาวเด้ อากาศหนาวมื้อนี้ก็ได้
ปอ ไปจิบลงไปเบิ่งพุ่นแล้วบ่ดี
ไป
โรงแรมของเก่าพุ่นแหละจะว่าเต็มหมดแล้วบ่จัก
มันหลายอยู่ติโรงแรมบ้านเรา
แต่ว่ามีอยู่แต่ว่ามันราคาสูงหั่นแหละกันมองนั่นแหละกัน เห็นว่ามันเราก็ โยยังได้กลับมาอีกพรุ่งพี่อีกแล้ว
บ้านเราหลายอยู่นะโรงแรมน่ะ บ่ยากปานใดดอก
อ่ะซะเนาะจังว่ากัน
ไปเอาไปให้แม่เจ้ากินนะครับ
โธ่มาเอ้ยกินก่อนกินก่อน
ไปโอเคนั่งกินก่อนซะ
นั่งก่อนจังน้อยจังไป
ไปโอเคเด้อเฮาจบคลิปก่อนบัดนี้มีแต่ว่ามาต้อนรับเพิ่นเดินทางมาถึง
แม่น
อย่างปลอดภัยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแต่เซโปน
เซโปน
บ่เสียงก็เดินสายเดียว มื้ออื่นก็ อาจจะได้ไปเป็นหมู่กัน หรือว่าแนวใด
เนาะคำว่าคันเจ้าว่างก็ดีคือกันได้บ่ดี
เพราะว่าบ่เตียงเพิ่นมาให้ไปเป็นหมู่กันหั้นนะ
เพราะว่าข่อยก็หาอยู่เด้ข่อย
<laughs>
ไปเลาะนี่แหละถึงเทื่อ กันว่าคือเฮาคิดไว้นี่ขาแล้วแต่เว้นนี่ เพราะว่าเอ้ยเพิ่นก็ย่างได้อยากพาเราไปโรบินสันเด้
ไปรอในจักหน่อยเนาะ
รอจักหน่อยแล้วก็กับพอดีบ่เชียงก็มี อีกเคสหนึงอยู่ ทางแม่เพิ่นให้เกี่ยวกับพระพุทธรูปนี่แหละ
โอ
อยู่ในเขตนี่แหละพ้อดีก็สิแวะไปถามเบิ่งเลยราคานำกัน
เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย แต่ก็ว่าบ่อื่นนะใดก็จังว่ากัน
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปผู้เดียวมันคือว่านั่นโพด
แม่นแล้วใช้ของอ้ายมากินก่อนซะ
เอาป้าโอเคสบายดีแล้วน้องเด้อบัดนี้เด้อ้
อ้าวขอบใจเด อ
สบายดีสบายดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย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 
ขอบใจเด้อทางบ่ดีเนาะ
ขอบใจขอบใจ เจ้าเจ้า แล้วจังว่ากันโดยโดย
นะ
<laughs> เดินทางมาถึงอย่างปลอดภัยบัดนี้เนาะมาบ่เชียงมา
นะเนาะ
อ่ะชด โอ้ย สูงโพดละ
แต่งรถเนาะมาซะ
<laughs> โอเคเด้อพี่น้องเด้อถือว่าทั้ง ทีมงานหรือว่าแม่น้องสมใจเพิ่นก็มาฮอดอย่างปลอดภัยแล้วเรียบร้อยถึงปตท.หลักเก้า ใกล้สิฮอดสะหวันนะเขตเฮาแล้วพี่น้องแล้วทางบ่เชียงเพิ่นพาไปหาห้องพักห้องเช่าแล้วก็บืนก็ข้ามไปมุกเนาะพี่น้องเนาะแล้วจังว่ากันแนวอื่นต่อก็ได้เนาะสำหรับคลิปนี้บาลีขอบุญขอบคุณในลาที่เข้ามาให้กำลังใจบาลีและก็ทีมงานเบิดสุขุทุกคนเนาะขอตัวลาไปก่อนบัดนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อเจ้า